คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะเหมือนเดิมครับเราจะมารีวิวตัวละครในอัปเดตนี้นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในแคปซูลนะครับผมนี่แคปซูลนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเหมือนวิดีโอที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันหาง่ายกว่านะครับมันสุ่มง่ายกว่านะครับแต่ว่ามันก็เป็น Legendary อยู่ดีนั่นแหละนะครับก็สำหรับตัวที่ผมจะเอามารีวิววันนี้นะครับผมนั่นก็คือ dabi นะครับผม นี่ตัวนี้นะฮะแป๊บนึงนะเอาทำไมมันใส่ไม่ได้อ๋อผมต้องเอาอันนี้ออกก่อนโอเคผมเอาออกก่อนนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับผมแล้วก็ damage จะอยู่ที่220นะผม27นะฮะสำหรับระยะนะครับ4วิโจมตี1ทีซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสำหรับตัวนี้นั้นดีขนาดไหนนะฮะ ก็แน่นอนครับตัวนี้อย่างที่บอกครับมันอยู่ในตู้ใช่ไหมมันก็จะมีราคานะครับสำหรับใครที่ขายก็นั่นแหละครับผมนี่แต่ไงก็ตามครับตอนนี้ตัวนี้ผมซื้อมานะครับผมไม่ได้สุ่มเองเพราะว่ามันอยู่ในระดับของ Legend เลยนะครับผม Legend เลยนะตัว Legend เนี่ยมันค่อนข้างสุ่มออกยากนะครับผมก็พยายามสุ่มแล้วแต่ว่ามันก็สุ่มไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับใช้เงิน750ในการวางนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปนะครับมันจะเป็นออร่านะครับผมออร่า เป็นเหมือน Ultra Instinct นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นออร่าแต่เหมือนจะเป็นไฟของมันนั่นแหละนะครับแล้วก็มีออร่าที่มือด้วยนะครับ ก็ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคตัวนี้ค่อนข้างแพงเลยนะครับเพราะว่ามันใช้700เลยนะครับมันคือมันแพงอ่ะมัน700เลยนะ750เดี๋ยวเราวางเจนอสกันก่อนแล้วค่อยรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะผมไม่ได้ใส่ orb ไม่ได้อะไรเลยนะครับระยะก็ สั้นๆแบบนี้เลยนะฮะ27เอาจริงๆนะระยะ27นี่คือสั้นนะสำหรับผมว่ามันถามว่ามันได้มันก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยแต่ว่าก็ไปลองดูดีกว่าเพราะว่ามันบอกไม่ได้ครับบางทีระยะมันอาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะใครที่มีอยู่นะครับผมตัวนี้คอมเมนต์หน่อยฮะสุ่มกันยากหรือเปล่าผมอยากรู้เหมือนกันส่วนตัวคือผมพยายามสุ่มนะแต่ว่ามันก็ไม่เคยได้ครับตั้งแต่เล่นอีเวนท์ที่มีแคปซูลนะครับผมบอกตรงๆนะครับว่าผมสุ่มไปหลายหมื่นมากนะครับเป็น Robux นะหลายหมื่นมากแต่ก็ไม่เคยสุ่มได้ Legend แบบดีๆเลยนะครับเคยสุ่มได้ครั้งเดียวก็คือในวิดีโอที่ผมสุ่ม วิดีโอที่2นะครับที่ สุ่มได้ตัวไอเขาเรียกไลเกนนะครับร่างแซดนะครับซึ่งเป็นร่างที่น่าจะอ่อนที่สุดเลยด้วยนะครับก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะสำหรับอันนั้น หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้สุ่มอีกเลยนะครับแต่ว่าใน อีกประมาณสักไม่กี่วันเนี่ยนะเดี๋ยวผมก็จะลงวิดีโอที่ผมสุ่มล่าสุดไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวล่าสุดเนี่ยผมสุ่มมาหมดแล้วนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะพวกริวมะพวกอะไรเงี้ยคือผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับสำหรับตัว4ดาวที่อยู่ในตู้แคปซูล ก็เดี๋ยว ไล่รีวิวตัวที่เป็นตัว 5 ดาวตัว 6 ดาวที่อยู่ในตู้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีพวก dungeon มาอีกนะฮะก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับกว่าจะรีวิวหมดนะครับแล้วส่วน op เนี่ยจะมาทีหลังนะครับเนื่องจากว่า op เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่มันเป็นเหมือน op ที่จะมาทำการ buff ให้กับพวก unit ต่างๆนะพวก unit พวก รอพวกตัวอะไรเงี้ยตัวเก่าๆอะไรเงี้ยแบบโทนี่สตาร์คหรืออะไรเขาเรียกว่าโคโยเต้อะไรประมาณนั้นอ่ะก็เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะครับสำหรับตรงนั้นโอเคผมวิ่งวนหลายๆคนอาจจะมึนหัวนะครับเดี๋ยวผมจะยืนเฉยๆก็ได้ทั้งนั้นนะฮะ โอเคเลยตอนนี้เราก็จะทำการ AFK นะครับทำการฟาร์มเงินไปสักพักหนึ่งฟาร์มเงินเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าบูม่าผมนี้ตอนนี้บูม่าผมจะ150แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะให้เงินเท่าไหร่นะแต่ว่า รู้สึกเหมือนเวลแรกๆจะให้เงินเท่าเดิมนะ สำหรับบูม่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนผมฟาร์มเงินมาสักพักแล้วครับเจนอตก็เดี๋ยวผมจะขอทำการย้ายเจนอตมาอยู่ด้านหลังนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเจนอตมันจะแย่ง unit เราตีนะฮะโอเค up ไป2ขั้นนะครับแล้วก็มาลุยกันเลยสำหรับ dabi นะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับใช้เงิน700นะครับผม750ในการวางนะครับก็เรามาดูเอฟเฟกต์ครับ ต้องเปิดเสียงหน่อยนะเพราะว่าบางตัวนั้นเสียงเบาเบาบางตัวเสียงดังดังนี่ฮะ สำหรับ dabi นะครับ4วิตีทีหนึ่งตีเป็น full AOE ครับทุกคน คือเร็วมากนะครับ เนี่ย full AOE ฮะ โอมแล้วเผาด้วยเหรอโอ้โห โอเคโอเค โอเคเผาด้วยนะฮะ นี่ครับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับ4วิตีทีหนึ่งนะครับเผาด้วยนะฮะ นี่ครับโหดีมาก ก็โอเคเรามาอัพเลยครับอัพขึ้น1ขั้นนะครับระยะเพิ่ม5 damage เพิ่ม 1,150 นะครับ ก็นี่เลยอัพไม่กี่ขั้นนะรู้สึกอัพน้อยมากนะครับ นี่ฮะอัพน้อยมากครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับถ้าเราอัพแล้วมันเผาด้วยนะมันดีมากนะครับสำหรับตัว dabi นะฮะ นี่ครับ4ขั้นนะ4ขั้นอัพน้อยมากครับเป็นตัว legend ที่ดีมาก นะ เป็นตัว5ดาวนะครับทุกคนอันนี้เป็นตัว5ดาวนะ นี่ครับ ก็4วิเร็วมากเร็วมากย้ำเลยครับว่าเร็วจริงๆครับสำหรับตัวนี้ ถ้ามีนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ใครที่อยากจะหาตัวที่เอาไว้ลงแบบในอนาคตมันจะมีพวก challenge 4 challenge 5 อะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องใช้ตัว element นะครับตัวที่ตีแล้วติดสถานะนะครับซึ่งตัวนี้ดีนะครับผมดีมาก4วิตีที1ต้นเกมคือดีมากแต่ว่าต้นเกมมันอาจจะใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับมันใช้เงินตั้ง750ในการวางนะครับผมทุกคนแต่ว่าพอเราอัพไปเนี่ยนี่ฮะ มันเหมือนกับกิลกาเมสมันเหมือนกิลกาเมสแต่ว่าเป็น Full AOE แล้วติดเผาด้วยนะครับโอเคอัพขึ้นไปเลยครับอีก1ขั้นนะครับใช้เงิน 2,750 นะฮะ damage เพิ่ม 2,650 นะฮะระยะเพิ่ม5นะครับค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะไม่เปลี่ยนท่าใช่ไหม ถ้ามัน Full AOE อย่างนี้ตลอดก็คือดีนะฮะ แต่ใช้แอบใช้เงินอัพเยอะนะ ผมเปลี่ยนคำพูดดีกว่าทุกคน คือ700เนี่ย ปุ๊บแล้วอัพ 1,700 นะฮะ 1,700 แล้วอัพขึ้นอีกคืออัพขึ้นเรื่อยๆคือแพงมากครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ผมไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูอัพตันก่อน ว่าต้นเกมมันขนาดไหน แต่คือใช้เงินเยอะมากแต่ตัวมันโหดจริงครับทุกคนมันโหดจริงๆครับ Full AOE 4 วิตีติดเผาด้วย นะครับโอเคเราอัพขึ้นดีกว่าครับใช้เงิน 6,500 ฟังไม่ผิดครับทุกคนขั้น3ใช้เงิน 6,500 ระยะเพิ่ม5 damage เพิ่ม 5,250 ก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเคถ้าเราไปชื่อว่าบูเฟมนะ เฮ้ย ใช้เงิน 5,900 นะครับโอเค ตอนนี้โอ้ใช้เงินเยอะมากเลยว่ะตัวนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่า เอาขึ้นไปครับใช้เงิน 5,900 นะครับผมไม่ตีแอร์นะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม10นะครับ แล้วก็เท่าไหร่นะ damage เพิ่ม 5,300 นะครับชื่อท่าว่าบูเฟมนะเปลี่ยนท่าเลย โอเคก็เปลี่ยนท่าแล้วเป็น Full AV แบบ สุดๆครับเฮ้ยแต่เป็น ยัง4วิเหมือนเดิม โอเคแต่ไม่ตีแอร์ไม่เป็นไรครับ โอ้ สุดยอดครับถ้าสมมติว่ามัน120ใช่ไหม damage จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,200 ครับเอ้ย 32,000 ไม่ใช่ 3,000 ขออภัยครับ 32,000 โอ้โห เช็ดเคคือดีจัด ตัวนี้นะฮะราคามันเนี่ยมันเป็น legend ใช่ไหมแต่ว่าเป็น legend ที่ถ้าเราสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสได้เยอะนะครับ ก็ประมาณถ้าขายก็ประมาณ 500-600 ประมาณนั้นครับมีคนขายเป็นพันเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามันสุ่มยากก็น่าจะราคานั้นนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมซื้อมาในราคาประมาณ600 500ประมาณนั้นมั้งจำไม่ได้ละซื้อตั้งแต่ตอนแรกๆครับ ก็โอเคครับสำหรับ dabi นี่คือตัว dabi นะเดี๋ยวเราจะทำการอัพนะครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 52,000 นะครับเราอัพเลย 52,000 นะครับใช้ไปเท่าไหร่อ่ะใช้ไปประมาณหมื่นกว่าใช่ไหม ประมาณหมื่นกว่านะครับ 17,000 ไม่ใช่ถึงปะ ประมาณหมื่นกว่าครับทุกคนประมาณ 17,000 นะฮะ นี่ครับสำหรับตัว dabi นะฮะเดี๋ยวเรา จะทำการวางตรงนี้ เดี๋ยวผมจะวางนะผมขออัพก่อนเดี๋ยวผมต้องอัพมันขึ้นก่อนเพราะว่า เดี๋ยว จะลำบากโอเคเพราะไงเราต้องวางเออร์วินครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้า buff เออร์วินนั้นจะขนาดไหนนะฮะ โอเคผมขอวางแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะเอา เออร์วินนะฮะ วางครับ โบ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  แล้วก็วางนี้ครับเออร์วิน มาดูกันครับ พลังของเออร์วินเดี๋ยวเงินมา นี่ 2,000 เหรอนี่ damage เท่าไหร่โอเคได้อยู่ตีได้ไหวอยู่ up เลยครับไม่ใช่ up กดเลยครับเบะ เบะ เอากดดิ บูม damage dabi อยู่ที่ 43,710 นะครับ 43,710 43,710 เราจะทำการ ให้มันเลเวล120 damage จะอยู่ที่ประมาณ 83,000 ต่อ 4 วินะครับทุกคนเป็น AOE ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ 50 นะฮะ AOE นี่คือ 50 ถ้าใส่ off ก็คือดีฮะ แต่อย่างที่บอกครับว่าตัวนะครับมันค่อนข้างอัพแพงนะครับแล้วก็ ซื้อแพงด้วยนะฮะเดี๋ยวผมลองวางนะครับเนี่ย750 อัพ 1,700 2,750 6,500 แล้วก็ 5,900 นะครับคือมาประมาณตัวประมาณเกือบ 20,000 นะครับตัวนี้นะฮะหมื่นกว่าๆนะครับหมื่นกลางๆปลายๆประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว dabi นะครับสำหรับใครที่คิดเห็นแล้วคิดว่าตัวนี้ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับผมกด Subscribe กันด้วยนะเพราะว่ามันกำลังจะ 800,000 นะครับฝากรบกวนกดกันด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะฮะใครที่มีนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ครับว่ามีกี่ตัวสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างสำหรับการสุ่มแคปซูลคุณเกลือกันขนาดไหนโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย